สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สี่ ปีชวดนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคู่รักดารานะครับ ระหว่างคุณฮั่นอิสระ อิสริยะนะครับ ภัทรมานพและคุณซอจียอนนะครับ ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมากันของทั้งสองท่านกันอีกนิดหนึ่งนะฮะ เริ่มที่คุณซอจียอนนะครับ เป็นดารานางแบบนักร้องพิธีกรนะครับ ชาวเกาหลีใต้นะครับ เกิดและเติบโตที่ประเทศเกาหลีใต้ในวัยเด็กนะครับ ถือกำเนิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ย้ายครอบครัว มาอยู่ที่เมืองไทยนะครับ มากับครอบครัวนะฮะ เมื่ออายุ สิบเอ็ด ปีนะครับ เข้าสู่วงการจากการถ่ายแบบโฆษณาแล้วก็เล่น เอ็ม วี นะครับ ฝึกการร้องเพลงจากคุณดี้นิติพงษ์หอนาคนะครับ และผ่านการปลุกปั้นการแสดงจากคุณถกลเกียรติวีรวรรณนะครับ บอสใหญ่แห่งค่าย Exact ในเครือแกรมมี่นะฮะ คุณจียอนนั้นเคยมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับคุณอาร์เดอะสตาร์ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เลิกลากันไปนะครับ คุณจียอนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ เอ แบค นะครับ มาดูในส่วนของคุณฮั่นอิสระพัฒอิสริยะนะครับ อิสริยะนะครับ ภัทรมานพนะครับ หรือ ฮั่นเดอะสตาร์นะครับ เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แจ้งเกิดจากการประกวดเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ แปด นะครับ วัยเด็กนั้นต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับ คุณพ่อคุณแม่เลิกทางกันตั้งแต่เด็กนะครับ เรียนไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเต้นเก่งนะครับ เป็นคนมีความกตัญญูสูงมากนะครับ ดูแลคุณแม่ ค่อนข้างดีมากนะครับ เคยเป็นแดนเซอร์ให้กับ นักร้องดังหลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณเบิร์ดธงชัยนะครับบี้เดอะสตาร์นะครับ ก๊อฟไม้ดังพันกรนะครับ และก็อื่นๆอีกหลายท่านนะครับ มาดูพื้นดวงชะตากันนะครับ คุณจียอนนั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งตรงกับวันอังคารขึ้น สิบเอ็ด ข้ามเดือน สิบสอง ปีขาลนะครับ อายุปัจจุบันคือ สามสิบสี่ ปี สาม เดือน กับ สิบเอ็ด วันนะฮะ อายุย่าง สามสิบห้า นะครับ ลักษณะวันที่เกิดนั้นเป็นคนวันอังคาร คนทำอะไรรวดเร็วขยัน คล่องแคล่วเข้มแข็งนะครับ เชื่อมั่นตัวเองชอบความท้าทายไม่กลัวใครนะครับ เป็นคนตรงไปตรงมารักพวกนะครับ ชอบทำมากกว่าพูด อาจจะใจร้อนนิดนึงนะครับ เกิดวันวันเกิดนั้นมีดาวพฤหัสกุมอยู่ ก็หมายความว่าเป็นคนรอบรู้ชอบการศึกษากตัญญูนะครับ รักความถูกต้องเป็นผู้ใหญ่กับตัวนะครับ มีความรับผิดชอบสูงนะฮะ วิถีชีวิตต้องเคลื่อนที่นะครับเพราะว่าดาวสิบเอ็ดกำลังเทวดานั้นอยู่สิบเอ็ดราชาโชคยังอยู่ต้นดวงแล้วอัตตาไปกระทบมรณะเป็นคนทำมาหากินเก่งนะครับประกอบดุมพระไปคบลาภะแล้วก็เป็นตนุเป็นกัมมะนะครับโดดเด่นเรื่องงานมากนะครับผู้สุภะมีสิบสี่จักรพรรดิแล้วก็ลาภะมีมหาอุดนะครับโดยเฉพาะเรื่องศิลปินนั้นดีมากนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นเป็นมหาอุดและเป็นมหาอุปถัมภ์นะฮะ เรื่องราวความรักและความเป็นคู่กันนะครับความรักนั้นไปกระทบมหาอุดนะครับใช้ได้นะครับมั่นคงดาวศุกร์เป็นมหาอุปถัมภ์ด้วยนะครับก็ถือว่ามีคนเกื้อหนุนดีนะครับอาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าดาวศุกร์นั้นไปกระทบอุตสาหะในทางทักษะนะครับเรื่องครอบครัวนั้นพันธุไปกระทบทาสาเป็นมหาอุบาทนะครับอันนี้ค่อนข้างจะเสียแต่ว่าเป็นมนตรีในทางทักษะอันนี้ได้ครึ่งเสียครึ่งนะครับ จุดมั่นคงคู่ลาภะนั้นไปกระทบมหาอุปถัมภ์ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ปัตตนิคู่ครองนั้นไปกระทบหิมะจะได้คู่มีตำหนินะครับแล้วก็ไปกระทบสุภะมีสิบสี่จักรพรรดิค่อนข้างดีครับ คน นิดนึงสำหรับคุณจียอนนั้นคนปีขานปีมะโรงนั้นส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนะครับไม่มากก็น้อยต้องมีผลกระทบนะ มาดูในส่วนของคุณฮั่นอิสริยะนะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตรงกับวันพุธขึ้นสองค่ำเดือนสาม ปีทางสากลปีมะโรงนะฮะแต่ในดวงของคุณฮั่นนี้ต้องเป็นปีเถาะเพราะว่ายังไม่ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้านะครับทุกท่านด้วยนะครับ อายุปัจจุบันคือสามสิบสามปีหนึ่งเดือนกับสองวันนะฮะอายุย่างสามสิบสี่นะครับลักษณะวันที่เกิดนั้นเป็นคนเกิดวันพุธเป็นคนพูดจาฉลาดปฏิภาณดีเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนเรียนรู้เร็วนะครับเอาตัวรอดได้ปรับตัวเก่งเป็นตัวแทนเชื่อมภาษาดีแล้วก็มีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเองมีความสามารถด้านการพูดนะครับ เกิดเดือนอังคารดาวอังคารนั้น มีกุมอยู่ที่ตนุนะครับหมายความว่าเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วขยันคล่องแคล่วเข้มแข็งนะครับเชื่อมั่นชอบความท้าทายไม่ค่อยกลัวใครนะครับในวัยเด็กอาจจะไม่สมบูรณ์นักมักมีการเคลื่อนที่ด้วยนะครับเพราะว่าสิบเอ็ดราชาโชคต้นดวงนะครับแล้วอัตตาไปกระทบมรณะเช่นเดียวกันกับคุณจียอนอย่างเดียวกันนะครับเคลื่อนที่เหมือนกัน ต้องต่อสู้กับชีวิตด้วยนะครับเพราะตนุก็กระทบทาสีเป็นมหาโจรนะครับแล้วก็เป็นคนหากินเก่งนะครับชีพจรรองเท้านะกระดุมพระตกมรณะมีฐานสิบเอ็ดราชาโชค เเรื่องงานค่อนข้างเด่นนะครับผู้สุภาพมีสิบสี่จักรพรรดิไปกระทบหินะอาจจะมีกัดปรุงแก้ไขนะครับสมบูรณ์บ้างไม่สมบ้างแต่ว่ามีความมั่นคงอยู่ในนั้นมาดูเรื่องราวความรักและความเป็นคู่กันนะครับความรักนั้นไปกระทบกรรมะเป็นมหาอุปถัมภ์เป็นคู่ที่สร้างกุศลมาเป็นมูลในทางศึกษาค่อนข้างดีนะครับครอบครัวพันคุนั้นไปกระทบกรรมะมูละค่อนข้างดีเช่นเดียวกันมั่นคงของความเป็นคู่ครองไปกระทบสิทธิโชควรยังก็ค่อนข้างจะลงตัวนะครับปัตตานีคู่ครองไปกระทบโภคาได้คู่มีทรัพย์นะครับเป็นทาสาอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเป็นมนตรีรักษาค่อนข้างดีฮะโชคดีมากนะครับ คนที่เกิด ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้านะครับ ส่วนใหญ่นะฮะต้องเป็นคน เป็นเป็นเป็นคนปีมะโรงนะฮะจะมีปัญหาก็กับคุณจียอนเนี่ย ถ้าสมมุติ คุณฮั่นเนี่ย เกิด เกินหนึ่งค่ำเดือนห้าไปแล้วเนี่ยมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเป็นคนปีมะโรงนะครับก็จะไปชนกับคุณจียอนซึ่งเป็นปีมะโรงเหมือนกันนะครับก็จะจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นนิดหนึ่งนะครับมาดูสมพงษ์คู่กันนะครับระหว่างคุณฮั่นอิสระและคุณซอจียอนนะครับ คุณจียอนนั้นเกิดวันอังคารนะครับส่วนคุณฮั่นนั้นเกิดวันพุธอันนี้เป็นคู่กลางๆไม่ขัดแย้งนะครับพอไปได้ครับคุณจียอนเกิดมีดาวพฤหัสกุมคุณฮั่นนั้นมีดาวอังคารกุมนะครับอันนี้เป็นคู่สมพลถือว่าดีนะครับส่งเสริมกันดีนะครับครอบครัวนั้นคุณจียอนนั้นไปกระทบกรรมะนะครับแล้วก็เป็นมหาอุปถัมภ์อุตสาหะในรักษาอันนี้พอไปได้นะครับส่วนมั่นคงคู่ของคุณฮั่นนั้นไปกระทบทาสาหมาโจรมนตรีก็พอไปได้เช่นเดียวกันนะครับมั่นคงคู่ของคุณจียอนนั้นไปกระทบหมาอุดนะครับแล้วก็เป็นหมาอุปถัมภ์ค่อนข้างดีนะครับคุณฮั่นนั้นไปกระทบสิทธิโชคพระยังก็ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับคู่ครองคุณจียอนนั้นมีตำหนินะครับไปกระทบสุภะค่อนข้างมั่นคงคุณฮั่นนั้นได้คู่มีทรัพย์เป็นมนตรีรักษาค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับ พอจะขมวดปมของทั้งสองท่านดังนี้นะครับวันเกิดนั้นเป็นคู่กลางๆนะครับส่วนเดือนเกิดนั้นถือว่าดีนะครับส่งเสริมกันดีมากนะครับเรื่องครอบครัวนั้นพอไปได้ทั้งสองคนนะครับเรื่องคู่นั้นค่อนข้างดีทั้งสองคนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของคู่ครองนั้นคุณฮั่นนั้นดีมากนะครับส่วนคุณจียอนนั้นอาจจะมีบกพร่องบ้างเพราะว่าเกิดปีมะโรงนะครับ จุดสำคัญใน ดวงชะตาของทั้งสองท่านนะครับในดวงชะตาของคุณฮั่น อิสริยะนั้นหากคบหาดูใจกับคุณจียอนผ่านช่วงเวลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือเมื่อคุณฮั่นนั้นอายุราวๆสักสามสิบหกปีนะครับ อาจจะถึงขั้นแต่งงานได้นะครับส่วนของคุณ ซอจียอนนั้น หากคบหาดูใจกับคุณฮั่นผ่านช่วงเวลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือราวๆสักอายุ สามสิบหก ปีไปได้ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวิเคราะห์โดยดวงชะตาของทั้งคู่แล้วนะครับ ของทั้งสองคนเนี่ยมีโอกาส ที่จะลงเอยด้วยกันได้ดีทั้งสองคนนะครับ ขอให้ทำบุญร่วมกันบ่อยๆนะครับอุปสรรคจากผู้ใหญ่ทั้งสองท่านจะเบาบางและผ่านไปได้ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อร่วมงาน บุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมากว่ามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็เรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันจะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับเก็บเบอร์โทรนี้ไว้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาก็คือเวลาไปเกิดเวลาเกิดนะครับถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับลายเซ็นถ้าไม่มีลายเซ็นให้เขียนชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็รูปถ่ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับด้วยทรัพย์สินและเงินทองนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่สวัสดีครับ